หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ครับว่าเราขายอาหารทะเลแช่แข็งมานานเนี่ยตัวเองอยู่ตรงไหนของห่วงโซ่ผู้ค้าอาหารทะเลแช่แข็ง วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับว่าในวงจรของผู้ค้าอาหารทะเลแช่แข็งเนี่ยมันเริ่มจากตรงไหนแล้วไปสิ้นสุดอยู่ตรงไหนครับ อย่างแรกครับ มันเริ่มต้นจากผู้ผลิตครับ ผู้ผลิตเนี่ยมีที่มาคือในต่างประเทศ แล้วก็ภายในประเทศของเรานะครับ ชาวประมงครับ เมื่อหาปลามาเสร็จก็จะส่งเข้าโรงงานที่รับซื้อนะครับนำมาฟรีซแช่แข็ง ต่อมาเมื่อผู้ผลิตทำการผลิตเสร็จเรียบร้อย ก็จะนำส่งมาที่ผู้นำเข้าหรือส่งออกนะครับ จากในไทยก็คือจะส่งออก แต่ถ้านำเข้าจากต่างประเทศ มันก็จะมีบริษัทที่เขานำเข้าส่วนมากจะนำเข้าทางเรือ เช่นมาจากจีนก็จะมาผ่านการศุลกากรนะครับ มาเข้าท่าเรือเสร็จก็ลากมาที่ห้องเย็น ห้องเย็นหลักที่กระจายสินค้าเนี่ยจะอยู่ที่มหาชัยสมุทรสาครนะครับ เมื่อนำเข้ามาห้องเย็นเสร็จ บริษัทที่นำเข้ามาไม่มีที่ตั้งอยู่ในมหาชัยเนี่ยเขาจะมีห้องเย็นที่รับฝากแช่ฟรีซพวกอาหารทะเลอยู่แล้วนะครับ ที่ใช้ระบบโรงงานนะครับ จะมีค่าฝากเป็นรายเดือนนะครับ หรือว่ารายครั้ง แล้วแต่จะตกลงกันในสัญญานะครับ พอสินค้าเข้ามาฝากในห้องเย็นปุ๊บ นายทุนที่เป็นผู้นำเข้าก็จะส่งกระจายสินค้าเสนอขายสินค้าให้กับคนกลางหรือว่าบริษัทที่เป็นผู้ค้าส่งอีกทีหนึ่ง จากนั้นบริษัทคนกลางหรือว่าผู้ค้าส่งเนี่ยเข้ามาซื้อสินค้าจากบริษัทผู้นำเข้า เขาก็จะนำไปกระจายให้กับผู้ค้าส่งในต่างจังหวัด โดยห้องเย็นทั่วๆไปในต่างจังหวัด หรือว่าผู้ที่เป็นผู้ค้าส่งในต่างจังหวัดนะครับ จากนั้นผู้ค้าส่งก็จะเข้าไปกระจายสินค้าลงไปสู่การค้าปลีกอีกทีหนึ่ง เช่นอาจจะเป็นเข้าช็อปใหญ่ๆ หรือว่าห้างนะครับ ร้านค้าปลีกที่เป็นขายพวกอาหารทะเลนะครับ ร้านค้าที่นำอาหารแช่แข็งไปละลาย แล้วขายตามตลาดนัดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นร้านอาหารที่เป็นร้านใหญ่ๆที่เขามีกำลังซื้อในราคาส่ง แต่ว่าไปส่งตรงถึงผู้บริโภค จากนั้นถึงจะเป็นผู้บริโภคที่เข้ามาซื้อจากผู้ค้าค้าปลีกอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยคือกระบวนการมันสิ้นสุดตรงนี้ พอล็อตนี้สินค้าไปหมด มันก็จะตีวนกลับขึ้นมาว่าผู้นำเข้าก็จะนำเข้าว่าตามความต้องการของตลาดนะครับ